พาไปชมความสำเร็จของสองพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะคะ ที่ร่วมกันพัฒนาผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ ด้วยการทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกสู่ตลาดนะคะ ภายใต้ชื่อและตราสินค้าเป็นของตัวเองค่ะ จากที่ลองทำเล่นๆเป็นงานอดิเรกเท่านั้นค่ะ แต่ตอนนี้นางสาวสวนิชคงนครวัย 61 ปี หรือว่าพี่ติ๋ม และนางเจราวันคงนครวัย 59 ปี หรือพี่ต๋อย สองพี่น้องชาวตำบลนาตาล่วง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ก็สามารถพัฒนาผ้ามัดย้อมในสไตล์ชิโบริ และก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายใต้ชื่อตราสินค้าครามคูณออกมาจำหน่ายได้ค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเอาจริงเอาจังกับการทำผ้ามัดย้อมนะคะ ทั้งพี่ติ๋มและพี่ต๋อยก็ตัดเย็บผ้ามาก่อน และพออายุมากขึ้นก็รู้สึกอิ่มตัวกับอาชีพนี้ เลยเลิกทำกันไปสักพักใหญ่ จนมีเพื่อนมาชักชวนให้เข้าไปเรียนหลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมชิโบริ ก็เลยไปเรียนตามค่ะ
ตอนแรกไม่เรียนนะคะ แต่เราเป็นคนชอบเรียนรู้ก็เลยบอกว่าไปเถอะเราไปดูว่าเพื่อนเขาทำยังไง แต่ตอนแรกก็มาจากเคมีก่อน แต่เราไม่เราชอบลายที่ในการมัดต่างๆขึ้นมา แล้วก็ มันเกิดการว่าพอเรียนแล้วก็ชอบ พอชอบแต่เราไม่ชอบที่มันเป็นเคมี แล้วก็เลยหันมาศึกษาสีธรรมชาติ โดยเริ่มต้นจาก ดั้งเดิมก็เป็นคนชอบสีน้ำเงินนะคะ ก็เลือกครามก่อน เลือกครามก็เลยไปท่องเที่ยวกันนะ ทางภาคอีสานไปอยู่นานค่ะ
ไปอีสานเลยค่ะ <chuckles>
เพื่อจะดูว่าครามแท้จริงก็ปลูกกันยังไงก็ทำยังไงอยากเรียนรู้จริง ๆ ก็กลับมาถึงเราก็ซื้อครามซื้ออะไรมาด้วยมาย้อมแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกอะไรด้วย
ซื้อเม็ดมาปลูกด้วย
เราก็ลองปลูกดูก็ได้ผลนะคะ
หลังจากที่มัดย้อมด้วยครามแล้วทั้งพี่ติ๋มและพี่ต่อยก็นำเอาวัสดุธรรมชาติหลายอย่างมาสกัดสี เพื่อให้ได้สีสันที่หลากหลาย จนล่าสุดก็ทดลองนำเอาสีแดงในพื้นที่มาใช้ ก็ทำให้ได้สีเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย ส่วนลวดลายของการมัดย้อมก็ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ของจังหวัดตรังมาสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นพยูนกุ้งหอยปูปลาและก็ดอกสีตรังด้วย จากนั้นก็นำมาผสานกับเทคนิคการเนาด้วยเส้นด้าย และทักษะการตัดเย็บที่มีอยู่เดิม ก็ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาค่ะ ล่าสุดก็ออกคอลเลกชันอควาเรียมแห่งท้องทะเลตรัง ส่วนผ้าที่นำมามัดย้อมก็ต้องใช้ผ้าที่ทอด้วยเส้นใยฝ้ายแท้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าสามารถดูดซับสีได้ดี สำหรับลูกค้านะคะก็จะมีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิด -19 ระบาดก็ตามค่ะ เพราะว่าลูกค้าชื่นชอบฝีมือและก็การใช้สีธรรมชาติ ส่วนราคาทั้งพี่ติ๋มและพี่ต้อยบอกว่าไม่ได้หวังกำไรมากมายค่ะ เพราะได้ความสุขเป็นกำไรมาตั้งแต่ที่คิดออกแบบลายมัดย้อมและการสกัดสีไว้ย้อมแล้วค่ะ การมีทักษะฝีมือในด้านการตัดเย็บมาก่อนก็ช่วยให้ทั้งพี่ติ๋มและพี่ต๋อยสามารถพัฒนาแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากนะคะ และยิ่งทำก็ยิ่งสนุกค่ะ เพราะว่าได้คิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลาค่ะ